ข้าเนื้อไม่เชื่อ เอ่ยก็เลือกลานช่างได้
เฮ้ย ฉันบอกว่าอย่าข่มเหงคนไทยไง
ใจควัน ทั้งซ้ายขวา
คนไทยเอ๋ยไม่เมตตา ชีวาจะดับ เอ่ยด้วยมือเรา เฮ้ย
อย่าทำ
กินมันบอกว่าอย่าข่มเหงคนไทย
อย่าทำกับอีกเลย
บอกให้กิน กินมันก็ไปสิวะ
นี่ท่าน ฉันบอกให้เลิกข่มเหงคนไทย ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
เลิกข่มเหงคนไทยอย่างนั้นหรือ ตัวท่านก็เป็นนายกอง ฉันก็เป็นนายกอง เราน่ะมีอำนาจเท่าๆกัน ก็แล้วทำไม
ห้ามดีๆว่าไม่ให้ใครข่มเหงคนไทย
แหม ใจดีจริงๆนะท่าน
แน่ละ ผู้ชนะปราณีผู้แพ้ เราต้องทำตัวให้มีมนุษยธรรมบ้างสิท่าน
มนุษยธรรมอย่างนั้นเหรอ มนุษยธรรมอย่างนั้นเหรอ เชิญ ไอ้วังไล ฝากไว้ก่อนเถอะมึง
พิษสดู สาวน้อย นวลละหง รูป ทรง